สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของ นี่เลยพี่น้อง Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้พ่อใหญ่คำผานสิพามา อัปเดตผลโหวต ว่ากันว่า คมชัดลึกอวอร์ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งเมื่อนี้สิมาเว้าใน เค เอ สาม อืมสาขาลูกทุ่งหมอรำขวัญใจมหาชน ซึ่งว่ากันว่า มีศิลปิน มหาชน ได้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ้ายมนต์แคนเกียนคูนเจ้าของ เพลง ฮิตวันสั้นๆคือว่าปล่อยเพลงใดมาฮิตทุกเพลงแล้วก็ หมอลำหรือว่าศิลปินสาวผู้มากด้วยความสามารถเนาะพี่น้องเนาะพี่ต่ายอรไทยว่าจังสั้นซะ เพิ่นได้เปิดเผยว่าสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าชิง ทางรายการคมชัดลึกอวอร์ดนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ละคนนี่ก็คือบ่ธรรมดา ว่าจังสั้นซะ ถือว่า บ่ได้จัดมาหลายปีแล้วตั้งแต่โควิด สิบเก้า พุ่นละพี่น้อง รายการก็บ่ได้จัดมาเพิ่งสิมาจัดเอาปีนี้ละหลังจากที่เกิดโควิดเนาะเป็นปีแรกพี่น้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วสาขาลูกทุ่งหมอรำขวัญใจมหาชน ตอนนี้ผู้ใดเป็นจังใดแน่แล้ว พ่อใหญ่ผานก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเพื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของแต่ละท่าน สิได้ฟ้าวเข้าไปร่วมโหวตเนาะพี่น้องเนาะซึ่งการโหวตนี่ ทางสองช่องทางหลักๆว่าจังสันซะ บ่ว่าสิเป็นรายช็อป หรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งกะ พิมพ์เข้าไป จัง เอส เอ็ม เอส จังสี่เนาะพี่น้องเนาะกะ เค เอ สาม สาขาลูกทุ่งหมอรำขวัญใจมหาชน ตามด้วย สื่อศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบ ว่ากันว่าหลังจากที่ปล่อยโตมาช่วงแรกๆเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นำโด่งมาตลอดเลยพี่น้อง ว่ากันว่าถือว่าเป็นศิลปินสาว มหัศจรรย์ที่น่าจับตาและกระแสมาแรงสุดๆใน พ่อสอนี่ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ยากจังเม็ด ตอนนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ากันว่าแทบสิบ่มีคิวงานให้กับทางผู้จัดหรือว่าผู้จ้างเลย อ่าเฮ็ด อ่าอันใดก็ดีเบิดสำหรับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปจับอันใดก็ ดีเบิดว่าจังซั่นซะบ่ว่าสิเป็นมินิคอนเสิร์ตเข้าผับเข้าหยังจังซี่กะโอ้ยคิวกะคิวงานแน่นเอียดแล้วก็ยังบ่พอ รถแห่ว่าก็ว่ากันว่ารถแห่นี่คิวงานแน่นเอียดทั้งสองหน่วย แล้วก็วงใหญ่นี่แห่งปีหน้า คิวงานแทบบ่มีเลยพี่น้อง อ่า แต่ว่าหลังจากหันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่าได้มีการแซงกันหลายอันดับเลยพี่น้อง แอนอรดีพี่น้อง นักร้องหมอรำสาวนางเอกหมอลำสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทยหรือว่านางเอกมหาชนอีกผู้หนึ่งพี่น้องได้ขยับ แซงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อันดับหนึ่งก็เลยเป็นที่แอนอรดี อันดับสองอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แล้วอันดับสามนี่น้องยูกิเพ็ญผกา ส่วน อันดับสี่ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะต้าวหยองยุคนเดชพี่น้อง ได้แซงแพรวพราวแสงทอง ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วคือกันพี่น้องอันดับสี่เลยตกเป็นของต้าวหยองอันดับห้าเลยเป็นของแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะแล้วอันดับหก เป็นของน้องนกพงศกร ผู้นำทีมงานเสียงวิหกนี่แหละพี่น้องซึ่งแต่ละท่านถ้าที่ก้าวมาแล้วบ่ว่าสิเป็นแอนอรดีอุ๋งอิงยูกิเพ็ญผกาต้าวหยองแพรวพราวแสงทองหรือว่านกพงศกร ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นศิลปินหมอลำคุณภาพและก็กระแสดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะ คือจ้างน้องแอนอรดีนี่ก็ถือว่า ยืนอยู่บนเส้นทางของศิลปินนางเอกหมอลำนี่มาอย่าง ยาวนานอืมเป็น นางเอกหมอลำมหาชนอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่หลายๆคนแปลกใจ ละคนมหัศจรรย์นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องศิลปิน ว่ากันว่าพึ่งสิก้าวเข้ามา อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นศิลปินอีหลีอีหลอนี่ เมื่อบ่จักกี่เดือนที่ผ่านมานี่เองแต่ว่าน้องกลับ มีกระแส ดีมากๆถือว่าตอนนี้ถ้าสิเว้าไปแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นนางเอกหมอลำที่กระแสมาแรงสุดๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว สำหรับ น้องยุกิเพ็ญผกาเองจังซี่กะถือว่าเป็นอดีตนางเอก อ่าอดีตนางเอก อ่าวงหมอลำเสียงวิหกนี่แหละพี่น้องเออเคยเป็นครูพานางกับน้องนกพงศกรนี่แหละแล้วตอนนี้กะว่ากันว่าผันโตไปเป็นศิลปินอิสระ อ่าอยู่กับอ่าค่ายนายห้างไหทองคำพี่น้องนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเอ่อซึ่งว่ากันว่าก็มีศิลปิน อ่าในสังกัดนี่ชื่อเสียงโด่งดังนี่ก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นนี่เลยพี่น้องโตชู่โล่งเลยลำไยไหทองคำ อ่านี่แหละเป็นทีมาของคำว่าค่ายไหทองคำเลยพี่น้องถ้าเว้าเรื่องค่ายไหทองคำก็สิคิดพ่อนี่แหละ อ่า น้องลำไยไหทองคำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วตอนนี้ไปอยู่กับนายห้างก็ว่ากันว่าเทงานเขาพับงานก็ล้นมือเลยทีเดียวอีกยังมีงานถ่ายละครถ่ายอย่างพร้อมก็ถือว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับหลายว่าจังสันซะ อ่าอันดับสี่น้องเต้าหยองหลังจากที่อ่าเมื่อ บ่หลายมือก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องไปอยู่ที่อันดับห้าแต่ว่ามาฮอดมือนี้ก็แซงแพรวพราวแสงทองขึ้นมาเป็นทีเรียบร้อยแล้ว สำหรับน้องเต้ายอง ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วถ้าเว้าเรื่องโดดเด่นน้องเต้ายองก็สิโดดเด่นในเรื่องเต้นมากกว่าเรื่องร้องเรื่องลำ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องนี่ก็เป็นแดนเซอร์ว่าจังซั่นซะแดนเซอร์ของวงหมอลำ เบอร์ต้นของเมืองไทย วงที่ว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานคือกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวงระเบียบวาทศิลป์ ของคุณพ่อเอะภักดีพลลำซึ่งว่ากันว่านี่คือวงหมอลำดาราว่าจังซั่นซะจังเต้าหยองจังซี่ก็มีงานถ่ายละครละครหรือว่า สิเป็นงานออกรายการโทรทัศน์จังซี่ก็โอ้หลายแห่งก็ถือว่าเป็นศิลปินหมอลำดาราเนาะพี่น้องเนาะแล้วอันดับห้าที่ล่วงมาจากอันดับสี่นั่นก็คือคุณแพรวพราวแสงทอง นางเอกหมอลำทางจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่าเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งที่ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางกระแสดีไม่มีตก อย่างยาวนาน และก็เป็นศิลปินที่ว่ากันว่าอยู่ค่ายท็อปไลน์มาอย่างยาวนานและก็ยังอยู่เท่าฮอดปัจจุบันนี้และก็ผลงานที่ปล่อยออกมากระแสตอบรับดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางซิงเกิลเพลงหรือว่า ทางวงแสงทองฟินแลนด์จังซี่ ว่ากันว่าโอ้คิวงานแน่นเอียดแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับเป็นจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหมอลำพันล้านไปแล้วสำหรับแพรวพราวแสงทอง ส่วนอันดับหกพี่น้องน้องนกพงศกร ผู้นำทีมงาน อีกหนึ่งท่านของเสียงวีหกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่ามี ผู้ บริหารนี่สามคนบ่ว่าสิเป็นบอสตั้มบอสนุแล้วก็บอสนกนี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าเป็นหมอลำที่มีกระแสมีเรื่องให้เว้าถึงอยู่ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเลยทีเดียวบ่ว่าสิเป็นการขึ้นลงของศิลปิน จังสี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เกี่ยวกับ กระแส ข่าวที่ว่ากันว่าดราม่าซะไป มีอยู่ตลอดแต่ว่าก็ผ่านมาได้ทุกฤดูกาลก็ถือว่าเป็นวงหมอลำที่มีงานหลายอีกวงหนึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี หลายอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออันดับล่าสุด ที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาอัปเดต แต่ว่าที่เอามาอัปเดตนี้ผ่านมาแล้ว สามสี่ มื้อแล้วเด้พี่น้องอืมตอนนี้ก็บ่แน่ว่า อุ๋งอิงอาจจะขึ้นมาแซงแล้วก็ได้เออแต่ว่าสำหรับ ท่านใดที่ อยากโหวตให้ศิลปินเจ้าของได้ รางวัล นี่แหละพี่น้องลูกทุ่งหมอรำขวัญใจมหาชนของคมชัดลึกอวอร์ดซึ่งว่ากันว่า เป็นการจัดอันดับโหวตผลโหวตที่ใหญ่ อีกค่ายหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง กะ ที่กล่าวมานี่ก็ล้วนแล้วเป็นศิลปินที่มีคุณภาพทั้งนั้นอ่าส่วนผู้ใดมักผู้ใดก็ไปโหวตพี่น้องซึ่งก็นี่แหละพี่น้องพิมพ์ เค เอ สาม อ่าแล้วตามด้วยชื่อของศิลปินอืมว่าจังซั่นซะบอกมาแล้วสิฟ้าวไปโหวตก่อนมีศิลปินในดวงใจแล้วพี่น้องเออนั่นล่ะผู้ใดอยากให้ศิลปินที่เจ้าของได้รับผลคะแนนโหวตหลายๆกับฟ้าวกันไปเด้อพี่น้องเด้อเสียกันว่า ปีนี้ดูเดือดอีหลีพี่น้องบ่มีคำว่านอนมาเลยเออปกตินี่แต่ละปีเข้าสิเห็นตั้งแต่กี้เนาะ อ่า ผู้นำโด่งกับนำโด่งมาตลอด อืมแต่ว่าปีนี้มีการแบบแข่งขันกันอย่างสูงมากแต่ว่าก็บ่ถือว่าเป็นการแข่งขันของ เอฟ ซี แฟนคลับดอกเป็นการให้กำลังใจซื่อๆเนาะพี่น้องอย่าสาดราม่าอย่าสาเว้ากันไปหลายเออนั่นล่ะก็คือ ถือว่า พลิกโผ ก่อนหน้านี้ผู้ใดก็ว่า อ่าแอนอรดีน่าสิได้อันดับที่หนึ่ง พ่ออุ๋งอิงมาขึ้นกับสาวน้อยมาเป็นศิลปินพี่น้องบ่น่าเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายแห่งซึ่งฐานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ว่ากันว่าเป็นขุมกำลังที่ อ่าน่ากลัวมากพลังเข้มแข็งเพราะว่าเพิ่นมี เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นในเพจหรือว่าใน ช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะสองล้านกว่าคนถือว่าสุดยอดอีหลีและอุ๋งอิงถือว่ามาพลิกฟื้น วงหมอลำสาวน้อยเพชรแพงดันจะมาจากหมอลำขนาดกลางให้กลายมาเป็นหมอลำเบอร์ต้นของเมืองไทยได้อย่างสง่าผ่าพุ่มสำหรับฤดูกาลนี้และการฤดูกาลต่อๆไปสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่คำผานกสิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ